สวัสดีครับนักเรียน ชั่วโมงนี้ก็เป็นหน้าที่ของครูณัฐพัฒน์มูลคำนะครับ ชั่วโมงนี้ครูจะได้นำความรู้เรื่องของแรงและแรงลัพธ์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับมามอบให้กับนักเรียน ทีนี้เรื่องของแรงหน่วยนี้นะเป็นเรื่องของแรงทีนี้เรามาดูความหมายของแรงก่อนนะแรงนั้น หมายถึงอะไรความหมายของมันทุกๆคนมีแรงครูก็มีแรงอยู่ในมือซึ่งแรงที่ครูมีอยู่นี้หรือเธอมีอยู่ มันมีความสามารถแรงนี้เหมือนกับพลังวิเศษเลยนะสามารถทำให้วัตถุต่างๆซึ่งกำลังเคลื่อนที่หรือหยุดนิ่งเนี่ยวัตถุหยุดนิ่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยน่านี่เป็นวัตถุนะฮะ วัตถุอยู่นิ่งแล้ววัตถุนั้นสามารถเคลื่อนที่ได้ นี่คือความสามารถของแรงแรงจาก ตัวครูมือครูครูถ่ายทอดแรงไปที่มือแล้วไปที่ วัตถุ ทำให้วัตถุนั้นมีการเคลื่อนที่นี่ก็เป็นความสามารถของแรง นะในขณะที่ วัตถุเคลื่อนที่อยู่ แรงสามารถทำให้วัตถุนั้น หยุดนิ่งก็ได้นะอย่างเช่นวัตถุตัวนี้กำลังเคลื่อนที่มาด้วยความเร็วปึ๊บแล้วครูออกแรง นะทำให้วัตถุนั้น นิ่งนะอยู่นิ่งได้อ่าดูว่าลูกกลมๆนะลูกกลมๆเคลื่อนที่มาปึ๊บชึบ ออกแรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่นี่ก็เป็นความสามารถของแรงอีกอย่าง หรือวัตถุเคลื่อนที่มานะเคลื่อนที่มาด้วยความเร็วแล้วสามารถทำให้วัตถุนั้นเปลี่ยนทิศทางนะเปลี่ยนทิศทางไปอีกทางหนึ่งดูลูกฟุตบอลเคลื่อนที่มาหาครูนะครับปึ๊บปึ้งนั่นครูออกแรงกระทำต่อลูกฟุตบอลตรงนี้วัตถุชิ้นนี้ทำให้ทิศทางของวัตถุนั้นเปลี่ยนนะจากแนวเคลื่อนที่มาหาครูเนี่ยไปด้านข้างได้เลยนี่ก็เป็นความสามารถของแรงนะนอกจากนี้แล้วเธอดูนะฮะ แรงสามารถทำให้วัตถุนี้รูปร่างแบบนี้มันเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ จากวัตถุชิ้นนี้นะเธอดูในมือของครูมีรูปร่างแบบนี้แล้วครูออกแรงกระทำต่อวัตถุชิ้นนี้ฟืบนะแรงออกแรงกระทำทำให้วัตถุนั้นเปลี่ยนแปลงรูปร่างไป จากรูปร่างที่สามารถที่จะเอาไปคลีบ สิ่งอื่นได้แต่ตอนนี้คลีบไม่ได้แล้วเพราะมันกางออกนะหรือเธอดูตรงนี้นะไม้ นะไม้ตัวนี้สีม่วงเนี่ยไม้บรรทัดสีม่วงเนี่ย มันตรงครูออกแรงกระทำต่อวัตถุชิ้นนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง นี่คือความสามารถของแรงนะครับความสามารถของแรง แล้วทีนี้เรามาดูนะแรงที่กระทำต่อวัตถุนั้นมันมีแรงเดียวเหรอ มันมีทิศทางอย่างเดียวเหรออันนี้นะอันนี้ครูออกแรงเพียงแค่แรงเดียวฟืบกระทำต่อวัตถุ ออกแรงแค่แรงเดียวกระทำต่อวัตถุฟืบฟืบอ่า ทีนี้เรามาดูนะแรงมันมีทิศทางอย่างไรมันมีกิจกรรมตรงนี้ลักษณะแบบเนี้ย เราเรียกว่าบางทีเราเรียกว่าแรงผลักแรงดึงน่านักเรียนเคยได้ยินใช่ไหมโอเคนั่นแหละครับถูกต้องเลยมันแรงผลักเป็นยังไงแรงดึงเป็นยังไงนะในชีวิตประจำวันของเธอเนี่ยเธอใช้เป็นประจำอยู่แล้วเธอดูนะนี่คือวัตถุนะครับอันนี้ครูจะให้แรงอยู่ที่มือด้านซ้ายของครูครูออกแรงกระทำต่อวัตถุนะออกแรงแล้วออกแรงไปในทิศทางด้านนี้ฟืบคอยดูว่าวัตถุจะไปทางไหนฟืบวัตถุเคลื่อนที่ไปตามแนวแรงของครูอย่างนี้เขาเรียกว่าแรงผลัก นะแรงผลักแรงผลักด้านนี้บ้างผลักด้านนี้บ้างผลักด้านนี้ สังเกตดูนะครับ วัตถุจะอยู่ด้านหน้าของแรงแรงจะอยู่ด้านหลัง แรงจะอยู่ด้านหลังนะแล้ววัตถุอยู่ด้านหน้าแล้ววัตถุนั้นเมื่อถูกแรงกระทำจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางของแรงนะมันกำหนดได้เลยนะแรงเนี่ยจะให้ไปทางไหนไปทางไหนวัตถุตรงนี้นะฮะไปตามแนวแรงด้านนี้อันนี้ก็แรงผลักด้านนี้บ้างผลักด้านนี้บ้างปึ๊บอย่างนี้เรียกผลักถ้าครูทำแบบนี้ล่ะ วัตถุอยู่แบบนี้ครูจะออกแรงไปทางด้านนี้นะครับออกแรงไปทางด้านนี้แต่เธอสังเกตนะจะตรงข้ามนะเมื่อกี้วัตถุอยู่ด้านหลังของแรงอยู่ด้านหลังของแรงฟืบวัตถุเคลื่อนที่ไปทำแนวแรงแบบนี้ ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าแรงดึงนะแรงดึงดูนะครับฟืดแรงดึง แรงผลักแรงดึงแรงผลักดูสังเกตดูตำแหน่งของแรงวัตถุ แรงดึง แรงผลัก เห็นชัดเจนแล้วนะครับแรงดึงและแรงผลัก ต่อไป แรง ที่กระทำต่อวัตถุนั้นบางครั้งมันไม่ใช่มีแรงเดียวมันมีแรงมากมายหลายอย่างที่มากระทำต่อวัตถุชิ้นเดียวเนี่ยชิ้นเดียวเนี่ยสามารถทำให้วัตถุนั้นมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางอย่างไร มันมีแรง ไม่ใช่แรงเดียว ถ้ามีแรงสองแรงล่ะมากระทำต่อวัตถุจะเกิดอะไรขึ้นทำให้วัตถุนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเคลื่อนที่อย่างไรหรือเคลื่อนที่ไปทางไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน ในส่วนที่เราเรียกว่าแรงลัพธ์ ก็คือผลลัพธ์นั่นเองนะผลลัพธ์นั่นเองผลลัพธ์ของมันสุดท้ายจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
จากภาพ ที่นักเรียนเห็นนะครับจากภาพนี้มีคนสองคน กำลังผลักรถอยู่ คนสองคนนี้เป็นตัวแทนของแรง แรงที่หนึ่งก็คือคนนี้นะครับให้เป็นตัวแทนของแรงที่หนึ่ง ก็คือคนผมสีดำ ส่วนคนที่สองคือผมสีเขียวทองทั้งสองคนนี้เป็นตัวแทนของแรงที่หนึ่งและแรงที่สอง แรงที่หนึ่ง ออกแรงผลักรถให้เคลื่อนที่นะเคลื่อนที่ไปทางด้าน ขวามือของนักเรียนส่วนคนที่สองก็เช่นเดียวกันครับออกแรงผลักในทิศทางเดียวกันในทิศทางเดียวกันลักษณะแบบนี้ก็คือจะทำให้เกิดแรงลัพธ์เกิดขึ้นแต่ผลของแรงลัพธ์ทั้งสองนั้นจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะครับนี่คือตัวอย่างของแรงลัพธ์ซึ่งเกิดจากแรงสองแรงกระทำต่อวัตถุชิ้นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูการเขียนสัญลักษณ์แทนนะเขียนสัญลักษณ์หรือแผนภาพเนี่ยแทนขนาดของแรงและทิศทางของแรงเราจะเขียนอย่างไร รู้ได้อย่างไรว่าแรงนั้นมีค่ามากมีค่าน้อยและเคลื่อนที่ไปทางทิศใด เราจะใช้ลูกศรนะนักเรียน ลูกศรลูกศรเนี่ยจะแสดงทิศทางของแรง ไอ้ส่วนที่เป็นความยาวนะความยาวของลูกศรนั้นน่ะจะเป็นตัวบ่งบอกว่า แรงนั้นมีค่ามากหรือมีค่าน้อย มาดูนะครับนี่อันนี้เป็น ลูกศรที่มีขนาดสั้นลูกศรสั้นลูกศรสั้นนี้จะเป็นตัวแทนของแรงน้อยนะออกแรงน้อยส่วนลูกศรยาว จะเป็นตัวแทนของแรงซึ่งมีขนาด มากกว่า ลูกศรสองอันนี้อันที่หนึ่งจะมีค่าน้อยกว่าอันที่สอง ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์ของแรงที่เกิดขึ้นจากการกระทำของแรงตั้งแต่สองแรงขึ้นไปสามแรงได้ไหมได้สามแรงก็ได้ที่กระทำต่อวัตถุชิ้นเดียวกันเนี่ยสี่แรงห้าแรงหกแรงได้ทั้งนั้นทีนี้เรามาดูกรณีที่หนึ่งนะครับกรณีที่หนึ่งซึ่งแรงสองตั้งแต่สองแรงขึ้นไปเนี่ยกระทำต่อวัตถุนั้นน่ะนะจะเป็นอย่างไร อันที่หนึ่งนี้นะเป็นตัวอย่างของแรงสองแรงขึ้นไปแล้วก็มีทิศทางในทิศทางเดียวกันด้วย กระทำต่อวัตถุวัตถุก็เป็นวัตถุชิ้นเดียวกัน นี่ค่าของแรงลัพธ์เนี่ยจะเป็นอย่างไร ค่าของแรงลัพธ์จะเป็นผลรวมนะเป็นผลรวมของแรงทั้งหมด นะแรงทั้งหมดแล้วก็ไปมีทิศทางนะไปในทิศทางเดียวกับแรงนะมาดูนี่เลยภาพข้างล่างนี้เลย ข้างล่างนี้นะแรงที่หนึ่งแรงที่หนึ่งเสื้อสีเหลืองนะเสื้อสีเหลืองเนี่ยออกแรงเป็นตัวแทนของแรงที่หนึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าขนาดของแรงที่หนึ่งเนี่ยจะมีค่ามากกว่าแรงที่สองก็คือคนที่สองนี่คือแรงสองนะแรงสองจะสั้นกว่าสังเกตจากความยาวของลูกศร ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะตรงนี้ แรงที่หนึ่ง จากจุดเริ่มต้นตรงนี้ปึ๊บมาถึงตรงปลายลูกศรเนี้ยจะมีค่า มากกว่าแรงที่สองคือเริ่มจากจุดนี้มาจุดนี้ นะมีขนาดของแรงที่แตกต่างกันเมื่อเอาแรงสองแรงเนี่ย มารวมกันมารวมกันมารวมกันเพราะว่ามันไปในทิศทางเดียวกัน เราก็เลย รวมกันนะจะเพราะนั้นแรงที่เกิดขึ้นนั้นจะมีค่าเพิ่มมากขึ้นมากมากขึ้นก็คือเอาแรงที่หนึ่งมารวมกับแรงที่สองจึงทำให้เกิดผลลัพธ์ตรงนี้ครับมีแรงมากขึ้นนะวัตถุจะเคลื่อนที่ไปด้านไหนวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปในทิศทาง ที่เกิดจากแรงสองแรงนั้นก็คือผลักนะผลักทั้งสองคนเลยแรงหนึ่งก็ผลักแรงสองก็ผลักไปในทิศทางเดียวกันวัตถุก็จะเคลื่อนที่มาด้านขวามือของนักเรียนนี่แหละ อ่ะต่อไป เป็นกรณีที่สองเกิดจากแรงสองแรงแรงสองแรงนี้ไม่เท่ากันนะมีเพราะนั้นมีทิศทางทิศทางก็จะตรงกันข้ามกันด้วยเมื่อทิศทางตรงกันข้ามกันกระทำต่อวัตถุชิ้นเดียวกัน แรงลัพธ์ ก็จะเกิดการหักล้างกันคือไปทางขวาอีกอันนึงไปทางซ้ายนะทิศทางจะสวนทางกันแล้วเพราะนั้นแรงลัพธ์จะเท่ากับเท่าไหร่แรงลัพธ์ก็จะ เท่ากับส่วนที่เหลือจากแรงที่มันหักล้างกันแล้วใครมากกว่า ก็จะ มีทิศทางของแรงไปในทิศทางที่มีขนาดมากกว่ามาดูตัวอย่างนะเห็นชัดๆจากภาพเลย แรงที่หนึ่ง เยอะมากนะลูกศรยาวแรงที่สองน้อยเดียวประมาณครึ่งหนึ่งนะมองแล้วประมาณครึ่งหนึ่งถ้ามันดูด้านนี้นะลูกนะนักเรียนดูตรงนี้นะ นี่คือแรงที่หนึ่งยาวมาถึงนี่เลยส่วนแรงที่สองมีแค่นี้เองครึ่งหนึ่งเพราะนั้นแรงที่สองจะหักล้างลบกันไปแรงที่หนึ่งก็จะหายไปแรงที่สองนะแรงที่สองก็จะไปหักแรงที่หนึ่งออกไปเพราะนั้นส่วนนี้ของแรงที่หนึ่งก็จะหายไป ก็จะเหลือขนาดเท่ากับจากจุดเริ่มต้นไปตรงนี้นะจากจุดตรงนี้นะลูกศร เนี่ยเครื่องหมายสีแดงเนี่ย แล้วไปจนถึงปลายนี่คือส่วนที่เหลือของแรงที่หนึ่งเพราะแรงที่หนึ่งมีมากกว่าเพราะฉะนั้นแรงลัพธ์ก็เท่ากับ ขนาดนี้เลยเท่ากับลูกศรสีแดงนี้เพราะฉะนั้นวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางไหนเอ่ย อ่า ถูกต้องครับนักเรียนตอบว่า วัตถุจะเคลื่อนที่ไปด้านขวามือถูกต้องขวามือของเธอก็คือไปตามแนวของแรงที่หนึ่งนั่นเองถูกต้องครับ มาดูกรณีที่สามครับกรณีที่สามนั้นแรงสองแรงซึ่งมีขนาดเท่ากันเลยนะแรงสองแรงเท่ากันแล้วก็มีทิศทางตรงกันข้ามอ่าตรงกันข้ามแล้วมากระทำต่อวัตถุชิ้นเดียวกันอะไรจะเกิดขึ้นอ้าวก็เกิดการหักล้างกันสิอีกทีเนี้ย เธอไปทางซ้ายฉันไปทางขวา เจอกัน นะแบบนี้ผลลัพธ์ก็เป็นศูนย์เอ๊ะแล้ววัตถุจะไปทางไหนวัตถุก็จะอยู่นิ่งนั่นมาดูภาพนี้นะครับวัตถุอยู่นิ่งอยู่นิ่งยังไงมาดูอีกครับ นี่คือแรงที่หนึ่ง ความยาวของแรงที่หนึ่งปึ๊บ แรงที่สองอะความยาวของแรงที่สองอ้าวความยาวของแรงที่สองเท่ากับแรงที่หนึ่งแสดงว่าแรงสองแรงนี้มีขนาดเท่ากันมาดูตรงนี้ครับ ปึ๊บหนึ่งปึ๊บสองไม่เหลืออะไรเลยเพราะนั้นแรงลัพธ์ มีค่าเท่ากับศูนย์ทันที วัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางไหนไม่เคลื่อนที่ครับวัตถุจะไม่เคลื่อนที่เพราะว่าไม่มีเหลือเลยแรงนะเป็นศูนย์แล้วนะเป็นศูนย์แล้ววัตถุนั้นจะหยุดนิ่งอยู่กับที่